ปัญหาที่ผู้เลี้ยงแกะในออสเตรเลียพบในขณะนี้ก็คือมีแกะที่เลี้ยงจำนวนมากนั้นถูกหมาในป่ากัดตายนะครับ ส่งผลกระทบทั้งทางด้านต้นทุนและภาพที่สะเทือนใจ และตอนนี้แกะที่ต้องตายจากการถูกหมากัดก็มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากที่อยู่อาศัยของสัตว์ในป่านั้นลดลง และมีจำนวนเพิ่มขึ้น พวกมันจึงต้องออกจากป่ามาหาอาหารข้างนอกครับ เกษตรกรผู้เลี้ยงแกะนั้นพยายามหาทางแก้ปัญหานี้นะครับ และเจอทางเลือกใหม่ นั่นก็คือการใช้ลามาดูแลฝูงแกะ โดยลานั้นเป็นสัตว์ที่มีความตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะครับ ถ้ามันเห็นว่ามีหมาเข้ามาใกล้ มันก็จะส่งเสียงร้องดัง ซึ่งจะทำให้ผู้เลี้ยงได้ยิน นอกจากนั้นมันยังสามารถเตะได้เร็ว และวิ่งไล่และกัดไม่ปล่อยครับ ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้จะช่วยลดความสูญเสียแกะได้ครับ
ภัยคุกคามที่สำคัญอย่างหนึ่งในการทำฟาร์มเลี้ยงแกะของออสเตรเลียก็คือฝูงหมาใน ที่สร้างความสูญเสียทั้งในแง่ของเศรษฐกิจและสภาพจิตใจของคนที่ทำงานในฟาร์ม แต่มีเจ้าของฟาร์มแกะแห่งหนึ่งในรัฐควีนสแลนด์ที่ใช้วิธีการใหม่ๆในการปกป้องฝูงแกะ
Actually had a case here where um,
บรูซแม็กเลสเจ้าของฟาร์ม
prior to shearing, um, I lost two hundred full wool sheep,
แกะในเมือง วอร์วิก เล่าถึงความสูญ เสียที่ผ่านมาว่า
and then in the um, preceding six, eight weeks after, I
ก่อน หน้าที่จะเริ่ม ตัดขนแกะเขาเสีย
lost another two hundred again.
แกะไปประมาณ
So that year we actually lost four hundred sheep.
สองร้อยตัว หลังจากนั้น หกถึงแปด สัปดาห์เขาก็เสียแกะไปอีกสองร้อยตัว รวมแล้วทั้งปีเขาเสียแกะไปมากถึงสี่ร้อยตัว ในช่วงสี่ปีที่ผ่านมาหมาในที่โจมตีฟาร์มแกะก็เพิ่มจำนวนมากขึ้น แม็กเลสเชื่อว่าสาเหตุน่าจะมาจากจำนวนประชากรหมาในที่เพิ่มขึ้นมากทำให้พวกมันต้องออกมาหาอาหารนอกชายป่า โจนาธานคาสันก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้รับความเสียหายจากฝูงหมาใน ในระยะเวลา สิบแปด เดือนเขาสูญเสียแกะไปประมาณ เก้าร้อย ตัว คิดเป็นมูลค่าความเสียหายมากกว่า เจ็ดหมื่น ดอลลาร์ออสเตรเลีย หรือประมาณ หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่น บาท ฟาร์มที่อยู่เคียงข้างก็ย้ายหนีไป เหลือแต่ฟาร์มของเขาที่ต้องอยู่เผชิญชะตากรรม กลุ่ม อัคฟอส ซึ่งเป็นกลุ่มล็อบบี้ด้านเกษตรกรรมของออสเตรเลีย ได้สำรวจความเสียหายที่เกิดจากหมาใน พบว่าสร้างความเสียหายให้กับเกษตรกรทั่วประเทศ รวมเป็นมูลค่าสูงถึง หกสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ออสเตรเลีย หรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท
Wild dog is still one of the only animals with sharks and a few others that actually does not kill their prey before they feed on it.
แม็กเลสบอก ว่าหมา ในและฉลาม เป็นหนึ่งในสัตว์เพียง ไม่กี่ชนิด ที่ไม่ยอมฆ่า
So they are a very cruel animal.
เหยื่อ จนกว่าจะกัด กินเหยื่อแล้ว
They will eat the sheep alive. And you know, to find that
พวกมันเป็นสัตว์ที่โหดร้ายมาก
after you've nurtured the sheep right through, these are shorn now, but
หมาใน จะกินแกะทั้งเป็น แกะ ที่พวกเขาเลี้ยง
to the point where they're full wool, you've drenched them, you've crutched them,
ดูคอยให้ อาหารอย่างดี แต่ สุดท้ายต้องถูกกัด
you know, you've fed them through drought,
กินทั้งเป็น
and then they have them eaten alive, well, and they're still alive when you find them, and they've had all the
บางครั้งพวกเขาพบแกะ ที่ถูกหมาในกัด กินเนื้อส่วนหลังหายไป หมดแต่แกะยังไม่ตาย
you know, back end chewed out. It's pretty, pretty sad.
แต่แม็กเลสยังไม่สิ้นหวัง เขาพยายามหาอาวุธใหม่ๆมารับมือกับฝูงหมาใน จนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้ข่าวว่าที่ประเทศแคนาดา มีการใช้ลาเป็นสัตว์เพื่อคอยปกป้องปศุสัตว์จากหมาป่าและโคโยตี้ เขาจึงตัดสินใจลองนำลามาใช้ปกป้องแกะในฟาร์มของเขาบ้าง
Donkeys will actually live with the sheep, they'll feed with them and camp with them, and when a dog turns up, they will actually go out of the mob of sheep
แม็กเลส เล่าให้ฟังถึง ข้อดีของลา
and they will chase them, they will try and stomp them and bite them.
ว่า ลาจะใช้ชีวิต ร่วมกับฝูงแกะกิน นอนด้วยกัน
Um, when they get a smell of a dog, a, a donkey is a very alert animal, very inquisitive, and when they get a whiff or,
และเมื่อใด ที่หมาในปรากฏ ตัว ลาก็จะวิ่งออกมา นอกฝูงแกะเพื่อไล่หมา ใน
you know, of the dog coming,
ด้วยการกระทืบ กีบเท้าและไล่กัด
they will actually start um, doing the old Eeyore,
ลาเป็นสัตว์ที่ว่องไว มากทันทีที่ได้
and um, we'll be at night here on a still night, and you'll actually hear the donkeys out there,
กลิ่นหมาใน ลาจะส่งเสียงร้อง
you know, calling.
และวิ่งไล่กวดหมาในอย่างไม่ลดละ
And but their aggressiveness is, is that they're very fast at stomping, and they'll try and bite, and they will just chase and chase.
เขาเชื่อว่าการใช้ลาปกป้องฝูงแกะประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง
A donkey won't eradicate a wild dog,
แม้ว่าลาจะไม่สามารถไล่หมาในไปได้
but um, it might save, if a dog does come in, we might only lose one out of that paddock instead of ten or twelve in one hit.
ทั้งหมด แต่อย่าง น้อยก็ทำให้ฝูงแกะ ปลอดภัยมากยิ่ง ขึ้น หากหมาในมาจริงๆเขาก็อาจจะเสียแกะไปแค่หนึ่งตัวแทนที่จะเสียแกะไปสิบหรือสิบสองตัวในคราวเดียวกัน จริงอยู่ว่าการใช้ลาปกป้องฝูงแกะไม่สามารถคุ้มครองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์พวกเขายังต้องแสวงหาอาวุธที่มีประสิทธิภาพเพื่อเอาชนะสงครามกับหมาในให้ได้